เบิ่งหม่องนี้จ้ะ พี่ พี่ โอ้ย พี่น้องจ้ะ ให้เบิ่งคักๆ ก่อน เอา พุ้นนะ เบิ่งจ้ะ พ้อแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ จุดแรกนี่ อิ๋วอันพาพี่น้องมาหาป่าที่เคยมากับน้องเด็กเตอร์เนาะจ้ะ นี่ ปาดป่า ปาดขา ปุนมุนอุ่ยปุยคือเก่า มาบ่ทันเพิ่น มื้อนี้อิ๋วมาก่อนเข้างานเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ก็สิบ่ได้ตัดขา ฟ้าวเด้อจ้ะ แต่ว่าเห็ดก็ย้านบ่ได้ ก็เลยได้ฟ้าวตื่น ฟ้าวมา ปาด มาเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้า นี่ เพิ่นออกไวคือหยังในปีนี้ อ้าว หักเสีย โอ้ย ตาย อุ้ย อิ๋วแล้วนึกว่าอิ๋วอันเร็วกว่าเพิ่น ก็บ่ทันเพิ่นคือเก่า เบิ่งจ้ะ เห็ดแหม มื้อนี้พ่อเพิ่นไปส่งอันน้องเด็กเตอร์จ้ะ อิ๋วเลยได้มาก่อนเข้างานเนาะ พี่น้องจ๋า เบิ่ง นี่ คันอันลอดตาเพิ่นคือสิปานนี่เนาะ เห็ดเนาะ เบิ่งพุ้นน่ะจ้ะ ดอกใหญ่คัก โอ้ย มีเวลาครึ่งชั่วโมงพี่น้องจ๋า เห็ดเพิ่นพากันมาลักออกแต่เหิงพุ้นน่ะ เบิ่งจ้ะ แต่ว่าเพิ่นกะบ่ใหญ่ท่อนป่าพุ้นเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ เบิ่ง พลอยคัก พี่น้องได้ยินเสียงยุงบ่วืนๆ อยู่ จ้ะ เพิ่นยังบ่ทันได้ใหญ่ค่ะ คนฟ้าวมาเคลียร์ก่อน เพิ่นก็เลยพากันแตกเบิด เบิ่ง เชิงถากเนาะจ้ะ นี่ อุ้ย เอา ต่อสู้กับถาก จ้ะ โอ้ คันมีเวลาสิได้หลายอยู่นี่เห็ด แต่ว่ามีเวลาบ่หลาย เสาร์อาทิตย์นี้อิ๋วกะสิได้ไปงานเพิ่นจ้ะ นี่ก็เลยว่า โอ้ย แวะมาเบิ่งก่อน ค่าได้ไปเห็ด ค่าได้เห็ดไปฝากเพิ่นจ้ะ นี่พี่ มาเบิ่งทางพี้จ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่ง นี่ ดอกน้อยๆ แน่ๆ อันตั้งนาฬิกาปลุกแล้ววังหัน ย้านเพิ่น <laughs> จนลืมเวลา โอ้ย เห็ดแม่เนาะจ้ะ นี่ พี่น้องจ้ะ โอ้ย สะออน เอา พ้ออีกแล้วจ้า พี่น้องจ้า นี่ เพิ่นกับผู้ยุพี่งิให้อยู่เนาะ นี่ พอให้ได้เห็น เบิ่ง มาเบิ่งดอกนี่จ้า พี่น้องจ้า เบิ่ง นี่ หลงตาเพิ่นคือพุ้นนะ เบิ่งพี่น้องจ้า ได้ละ แกงหน่อยนึง ยอมมี โอ้ย นี่จ้ะ ขา สะออนแต่นำขาเห็ด โอ้ย โอ้ย ใส่ละ ใส่ละ ตกใส่ สุกนี่ นี่ มาเบิ่งทางนี้จ้ะ ใกล้ๆ กัน เอา ว้าย เห็ด อุ้ย ป๊าด พี่น้องจ๋าเบิ่ง เอา พี่น้องจ๋า อิ๋วสิได้เห็ดไปฝากเพิ่นอยู่เด้นี่ พุ้นน่ะ อุ้ย เห็ด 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 นี่ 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 ทางนี้อีก อุ้ย อุ้ย ใต้ใบไม้ อันซัมพ่อเพิ่นพากันคุ้ยแล้วแม่พุ้น นี่ นี่จ้ะ พี่ อู้ คักคักคัก พี่น้องจ๋า นี่ เขียวๆ อึมลืม อุ้ย ตายแล้ว โอ้ย เฮ็ดจังใดน้อง คือบ่อยากไปเฮ็ดงานแท้เนาะบาดนี้ อุ้ย ตาย โอ้ พี่น้องจ๋า เห็ด มีแต่หนอกใหญ่ๆ เพราะทางนี้เพิ่นบ่ได้มาเคลียร์เด้นี่ เบิ่ง พี่น้องจ๋าเบิ่ง โอ้ย โพด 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 พี่ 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 อุ้ย พุ้นน่ะ เสื้อเพิ่นอยู่ทางใต้เต็มอยู่จ้ะ นี่ โอ้ย บ่ได้ตัดขา เห็ดแล้วก็บ่งาม ฟ้าวพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเก็บเห็ดนำกัน มาลุ้น อู้ย มาลุ้นนำอิ๋วแต่เช้า ว้าย พี่น้องจ๋า เบิ่งเห็ดอยู่หม่องนี้ อุ้ย พุ้นน่ะ ว้าย เห็ดแม่จ้า พี่น้องจ๋า เหลืองๆ เหลืองๆ นี่แม่นเบิด นี่ อยู่ทางพี้ โอ้ย ตาย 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 ใส่ละ พี่น้องจ๋า ว้าย พี่น้องจ๋า เบิ่ง เห็ดจ้า เห็ด <laughs> โอ้ย จักสิเก็บจังใดก่อน ป๊าด เห็ดแม่จ้ะ อุ้ย ขนาดอิ๋วอันย่างสับหน้าสับหลังเด้นี่ บ่ได้อันละเอียดคือคู่เทื่อ เพิ่นยังมีออกให้ เบิ่งพี่น้องจ๋านี่ โอ้ เพิ่นสิดีใจละแม่จอย นี่ สิได้เอาไปฝากเพิ่น เบิ่งหม่องนี้จ้ะ ตะปุตะปิ นี่ โอ้ย พี่ โอ้ย โอ้ย พุ้นน่ะ อยู่ทางใต้ใบไม้ พี่น้องจ๋ามาเบิ่ง นี่ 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 โอ้ย ทางพุ้นก็มี เอาละเด้อบาดนี้ โอ้ย สิได้แล่นเอาเด้อบาดนี้ <laughs> โอ้ย คันอันบ่มายามนี้ก็สิบ่ได้เก็บนำเพิ่นเนาะจ้ะ นี่ ป๊าด เหลืองอร่าม โอ้ย ละนายคนบ่มีเวลาเด้ พี่น้องจ๋าเบิ่งนี่ พี่ นี่ อุ้ย พุ้น พุ้นน่ะ ปาดติโท โอหังกะละมังหม้อ พี่ อยู่พี้ก็มี นี่ เอาวางก่อน อุ้ย <laughs> โอ้ อยากหัวเจ้าของเด้ โอ้ย จุ่มนี่ พี่ ผู้เพิ่นมาก่อนเพิ่นคือสิได้บักจังซี่เนาะจ้ะนี่ หมู่เจ้าก็งามโพดนี่เนาะ ได้หลายแล้วเด้นี่นะ พี่ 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 นี่แม่นบ่ โอ้ บ่แม่นนี่ นี่ พี่น้องจ้า โอ้ <laughs> สำพ่อเพิ่นคุยแล้วแม่เนาะ เพิ่นเกิดล่ามไปทางนี้เนาะจ้ะนี่ โอ้ แม่นบ่นี่ แม่นจ้ะ นี่ เอา นี่ นี่ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ โอ้ย หอยทากลุ่มเพิ่นอยู่ ออกนะหมู่เจ้า อิ๋วสิเอาเห็ด <laughs> ขอหน่อยเด้อจ้า ทากจ๋า อยู่ใกล้ๆ กัน ทากว่าหมู่ข่อยกะหิวเพิ่นว่า มีอีกบ่นำหมู่นี่ โอ้ย ทากกินเบิด นี่ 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 พี่น้องจ๋าเบิ่ง นี่ พุ้นนะ แต่ว่าทากหลายขนาดป่านี่ อู้ เพิ่นก็สิหิวเนาะ ทากก็ได้ พี่ อยู่พี่ พี่น้องจ๋า โอ้ มีทากกอกู้โต เบิ่งจ้ะ พุ้น ดูทางหน้า เหลืองเอออยู่ พี่น้องจ๋า โอ้ย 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 ตาย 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 สิถืกไล่ออกกับงานนี่ละเด้อ งานนี่ <laughs> ห่วย เอา เฮ็ดจังไดล่ะ โอ้ย หวงสิมาตั้งแต่ตี 4 <laughs> ตี 4 เพิ่นก็สิบ่ให้เข้าป่าคือเก่าล่ะเนาะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ เต็มไปอยู่ โอ้ยเนาะ นี่ น้อยๆ แน่ๆ ทั้งนี้เพิ่นละถืกอันเห็บ อะไรบ่แม่นเห็บ หอยทากกัด นี่กินไปขา โอ้ ขาบ่น้อยเด้นี่ สู่ป่าพุ้นได้ จ๋ามาเบิ่ง โอ้ เห็ดแหม อยู่แล้วก็วนติ้วติ้วอยู่ หมุนติ้วติ้วอยู่ ว้าย เห็ดแหม อย่าว่าอิ๋วสิได้ย่างหนีเห็ดโถ โอ้ย เห็ดแม่เนาะพี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ ทากกะคัก เก็บเอาก่อน โอ้ย โอ้ย ตกใจเบิด เจ้าก็ได้ แดดบ่ทันมา โอ้ย เออ พู้นน่ะ เบิ่ง มีไปคู่หม่อง แต่ทากกะคักค่ะ นายยุง ยุงกะหลาย ทากกะหลาย โอ้ย เอา <laughs> โอ้ย เออ พี่น้องจ๋าเบิ่ง นี่ อยู่ทางใต้ นี่ ใส่ละ นี่ อิวว่าอิวเห็นอยู่เหลืองๆ นี่ โอ้ย พู้นน่ะ เห็ดแม่จ้า เออ โอ้ย เอา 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 ปื๊ด อยู่นำมื้อนี้ เอา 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 นี่ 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 โอ้ย ไปล้างเอา นี่ อยู่ข้านไปได้นี่ โอ้ย เนี่ย พู้นน่ะ โอ้ย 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 ตาย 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 <laughs> โอ้ย สะออนเห็ด เบิ่งจ้า โอ้ย โชคดีพ่อน้องเด็กเตอร์เพิ่นได้หยุดมื้อนี้ กะซั่นอิวนี่เบิดสิทธิ์ นี่ นี่ โอ้ย เพิ่นปิดไว้คือ ว้าย ว้าย <laughs> โอ้ย คืออะไรเหรอ ว้าย เป็นเดิ่นไปอยู่จ้า พี่น้องจ๋าเบิ่ง พู้นน่ะ เอา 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 เก็บ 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 บ่พูดพร่ำทำเพลง <laughs> เว้ากะสิผิดสิถืก โอ้ ก้มลงมาแล้วกะเหลืองเออเฮออยู่ หันไปทางหน้า หันไปทางใดกะเหลืองอยู่พี่น้องจ๋า เออ เฮ็ดจังใดล่ะ พู้นน่ะ เห็ดแม่ เก็บเห็ดมื้อนี้สกปรกแฮง ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อจ้ะ อัน แม่ลูก แม่ลูกน้อยบ่อ่อนแล้ว แม่ลูกน้อยบ่มีเวลา งานหลวง เบิ่งพู้นน่ะ เพิ่นปกไว้คือ ว้าย พี่น้องจ๋า ใครอยู่อีกบ่เหยียบ อุ้ย ตาย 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 เอาแบบนี้ ว้าย เออ เฮ้ย ว้าย เอา เอาทางหน้าพุ้น แม่น เอาใส่กะต่าก่อน โอ้ย ข้างขาอาย อัน เสียงโวยวายโวยวายนี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้องจ๋า เสียงอัน นายเห็บ เอ้ยล่ะ เห็ด เอ้ยล่ะ บ่แม่นเห็บ บ่แม่นเห็ด อิหยังเกาะ โอ้ย เว้าผิดเว้าถูก อัน หอยทาก มึงพุ้นน่ะ เต็มอยู่ อุ้ย โอ้ย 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 ตาย ตาย ถือแต่กล้องหลายนิ้ว ว้าย นิ้วข้อยละสิลอก แต่ก็ยอมให้มันลอกจ้า อ้าว อุ้ย พุ้นน่ะ พี่น้องจ๋า เออ สิบอกไอ้หน่อยข้ามสะพาน มาเก็บเห็ดให้ข่อยแหน่ ข่อยอัน <laughs> ข่อยมาเก็บเอาบ่ได้ หอยทากก็บ่ย้านมันละ เบิ่งจ้า พี่น้องจ๋า เคิ่งกะต่าแล้ว พุ้นเด้ เว้าให้มันโพดอีกแล้ว มัน โอ้ย พี่บอย แม่ข่อยสิได้เข้างาน 9 โมงเช้า ตายแล้ว โอ้ย ตาย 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 เบิ่งหม่องนี้จ้ะ พี่ พี่ โอ้ย พี่น้องจ้ะ ให้เบิ่งคักๆ ก่อน เอา พุ้นนะ เบิ่งจ้ะ เอา มาเก็บ มาเก็บจ้ะ พุ้นนะ พี่น้องจ้า อุ้ย ข่อยสิร้องเพลงเป็นภาษาหยัง ขัดใจนำหอยทาก เบิ่งพุ้นนะ นี่ ข้างหลังใบไม้นี่ก็แม่น อุ้ย คัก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  พี่น้องจ้า เอา พุ้น ปาดติโท โอหังกะละมังหม้อ พี่น้องจ้า เฮ้อ พุ้นนะ นี่ ใกล้ๆ กัน โอ้ย โอ้ย อันหอบๆ นี่ บ่ได้แล่นคักปานนั้นเด้ แต่ว่าคนแฮ่งอ้วน <laughs> นี่จ้ะ พี่น้องจ้ะ เบิ่ง พี่ พุ้นนะ งามคัก โอ้ย หายใจบ่ทั่ว พี่ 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 ใส่ละ พี่ พี่ อู้ว้าย พี่น้องจ้ะ เบิ่ง พุ้นนะ นี่ พี่ พี่ อู้ เอาซะ ว้าย ว้าย เก็บไปเก็บมา โอ้ย แล้วไปเล็มหม่องอันทากนำอยู่ คือฮอดนักร้องน้อยเด้นี่ โอ้ย ว้าย พี่น้องจ๋า เบิ่งนี่ พี่ ใส่ละ โอ้ย อันตาบ่อยู่กับเนื้อกับเบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋า ซอยอิ๋วซองเลยเด้อ อุ้ย ทางพี่อิ๋วยังบ่ทันได้มา พุ้นนะ ดอกใหญ่คัก โอ้โห ตาย ตาย หัวสัก หัวสัก พี่ โอ้ย เฮ็ดจั่งใด๋ อิ๋วจั่งสิได้อยู่โดนๆ พี่บ่นี่อยู่นี่ บ่มี น้องจ๋า มา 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 เอา บ่แม่นเหยียบแล้วบ่นี่ เสียงกรุบกรุบ แต่ว่านี่แม่นคักนี่ โอ้ย มาเด้อจ้ะ มา มาเก็บเห็ดมันปูนำกัน พุ้นน่ะ นี่ น้ำนี่ โอ้ย คัก สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า โอ้ย หาหม่องนั่งบ่ลง พี่น้องจ้า มื้อนี้อิ๋วพาพี่น้องเด้อจ้า มาอันแวะเก็บเห็ดจ้า มื้อนี้กะอันลาหม่องนี้ แล้วกะไปเบิ่งคลิปนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า อย่าลืมมาเบิ่งคลิปนำกัน มื้อนี้เห็ดเต็มคัก อิ๋วมาแต่เช้า พี่น้องจ้า ฟ้าวไป อิ๋วแล่นไปเฮ็ดงานก่อน อันเบิ่งจ้าพี่น้องจ้า ผลงาน นั่น มาเด้อจ้า มาม่วนนำกัน โอ้ย นี่ ดอกหนึ่ง เพิ่นถ่าอยู่ ดอกหนึ่ง อยู่พี้ เห็ดป่านี่หลายอีหลีพี่น้องจ๋า เทิงอัน ป๊าด อย่าว่าหม่องนี้เถอะเว้ย อุ้ย ตาย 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 เดี๋ยว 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 อุ้ย นี่ ว้าย พุ้นน่า อุ้ย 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 เดี๋ยว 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 อุ้ย ว้าย เอา เฮ็ดเอาจังใดก่อน พี่ พี่น้องจ๋า อยู่พี้เต็มอยู่พี้ ตูปูติดปีดที่แม่ด้วย อุ้ย นี่ นี่ เดี๋ยวคุยก่อน ว้าย เวลาก่อนยังสิเบิดแล้ว เว้าอยู่นี่ล่ะ ยากแต่กับเวลา เออ เอา ได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นนะพี่น้องจ๋า เทื่อหน้าค่อยมาใหม่ มาแต่เช้าๆ พุ้นนะ มาตั้งแต่ไก่ยังบ่ทันได้โฮ มาตั้งแต่ผู้เฒ่ายังบ่ทันได้ตื่น ผู้เฒ่าบ้านนี้เพิ่นเก็บเห็ดเด้อ เพิ่นอันบ่มีเวียกบ่มีงานคือไทวัยรุ่น พี้เพิ่นพากันเข้าป่าแต่เช้าผู้เฒ่านั่น ก็ของเลยบ่ได้เห็ดเด้ พี้ ใส่ละ โอ้ พี้ อยู่นี่ก็สิมีอีว่านี่ แม่นปะ อ้าย ตายแล้ว ทาก ใส่ละ พี้ อยู่ดีเบิดละบัดนี้ โอ้ ยุง ยากันยุงบ้านเฮาก็เอาอยู่เด้อนี่ เพิ่นยังว่าได้ตะกัดอยู่จักโตอยู่ นี่ มีแต่บินตอม ตอมแล้วก็บ่กล้ากัด โอ้ย เห็ดแม่เนาะจ้ะ พี่น้องจ๋าเอ้ย สิลางานมาหาอันเก็บเห็ดซะบ่ฮึ พุ้นน่ะ เบิ่ง เบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ คัก หม่องนี้กะ หม่องอิ๋วเคยได้เด้อนี่ หม่องนี้จ้ะ นี่ ได้แวะมาเบิ่งจักบึด โอ้ย พุ้น พี่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พี่น้องจ๋า อุ้ย เอาละเด้อ บาดนี้ คันย่างไปซื่อๆ ก็บ่เห็นได้นี่ เบิ่ง เพิ่นละ อัน นี่ โอ้ อันนี้ต้องจัดการอย่างหนัก ว้าย เต็ม พุ้นน่ะ นี่ก็แม่นเด้นี่ อุยุอยู่นี่ นี่ โอ้ ป๊าด ยุงแหม พุ้นนะ โอ้ย แบบนี้แล้วเนาะ เพิ่นว่าย่างหนีเห็ดเนาะ เห็ดหลายคัก อันแต่ว่าที่น่ายไปกว่านั้นก็คือเห็บจ้ะ พุ้นนะ เห็บแหม บ่เคยรู้สึกว่าเก็บเห็ดแล้วก็มือสกปรกคักปานนี้ ย้อนเห็บ ละย้อนอันหอยทาก พุ้น พุ้น พี่น้องจ๋าเบิ่ง โอ้ย นาฬิกาปลุกว่าหันตกใจเบิด อ้าย ห่วย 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 คนกำลังสิออกจากป่า นะ
โอ้ย ป้าก็ให้คำตอบบ่ได้
คำถามหลายเด้น้อยๆ นั่น
เออ ป้าให้คำตอบบักหลาบ่ได้
อันที่รถ เอาน้ำฮ้อนตัวนี้ เอาน้ำเย็นที่ไหน นี่บ่
จ้า
อ้าว
มาบ้างนี่ เอาตัวนั้นมา เฮ็ดแล้วเนาะ
จ้ะ สะออนจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่ง นี่ นี่แค่ส่วนหนึ่งเด้อนี่ อยู่นี่กะกะละมังหนึ่ง ล้างแล้วกะงามจ้ะพี่น้องจ้านี่ สิผัดน้ำมันหอยให้เพิ่นกินมื้อนี้ สิลองเบิ่ง
เอ้าแม่
ฮะ แม่นหยัง
กระทะฉันหาอีนี่